ไปไปย่างมาย่างมา
สาวใบ สาวใบกับมาบัดนี้
อืม
ตั้งแต่ว่าพ่อกันอยู่นาน
โอ้ย
ลุงเงิน
ทำเนาะ
หาหน่อไม้เลยพ่อนี่
โดนเติบเป็นเดือนแล้วปะจ้าเนาะบ่ได้พ่อกันเนาะ
ห้าหน่อยโอ้เดือนเดือนไฟอยู่เลย
ป้าดพี่น้อง
โอ้ยเทค
ได้สั่งเด้มานะ
เอาแล้ว
บ่าวเทิดถ้ากินชานม
อ่า
ชานมบ่าวเทิดเบิดแล้วบ่าวเทิด
ไม่ใช้ชาโน
คือเมื่อยแท้น่ะปั่นจักรยานเมื่อย
อืม
เห็นอะไรบาทนี่ได้เห็นนั่น
เฮ้ยเหี้ย
สบายมาแล้ว
เฮ็ดจังไดบัดนี้
ใช่เลยว่ะ
เงิน
ฮะ
ใครแน่บ่
เออ
ใครบ่ลงอะไร
อ่า
เดี๋ยว
ไข่และเบิ่งและไข่
สบายบ่มาทักทายแม่ย่าเลยบ่เดี๋ยวนี้
ทักทายทักทายเป็นไงเนี่ย
สบายดี
อ่านสบายดี
เพิ่นเขินเข้ามาพี่
เอ้ยคืนแม่ย่าครับแม่ย่ามาหาบัดคืนบัดนี้ครับพี่น้อง
เชิญ
ได้คน
ไปเห็นเฮือนลูกเห็นเต้าแล้วบัดนี้น้องไม่เท่า
อ่า
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
ระวัง
เออ
ทางที่ไม่ยังแหละนี่นะ
เอาเรื่องแล้วบาท
จังหน่อยจังหน่อยเจ้าสิได้อีกผ่าน
ไปนั่งนะแม่
ทีนี้
อ่า
ไปแม่ไปนั่งนะ
ผลไม้เจ้าอีก
ไป
แม่ย่าใช่ไหมโอ้พี่น้อง
โอ้ย
FC เจ้าอยากเห็นเจ้านี่
เดี๋ยวนะไม่ย่าเขาให้เขามานั่งเนาะ
อ้าว
เราบ่ให้เด้
บ่ให้ดอก
อ
เราบอกให้เราบอกให้
ระยะมา
กินนะนั่น
หาเจ้านี่ฮะ
คันแม่ย่าเราให้เราบ่มาหาเจ้า
กำลังเมื่อยๆมาฮ้อนๆเด้
อืม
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 มามามานั่งพี่สบาย
มานั่งคุยกัน
เงิน
ข้าว
ไหมยา
เฮาก็บ่เห็น
โอ้เพิ่น
อ่าน
ดีหลายพี่น้องเอ้ย
เงินก็บ่เห็น
นี่เอาได้เห็นปะ
ได้หยังมาตอนแม่ย่านะ
ผู้ใดชื่อให้นะ
ฮะ บ่แม่นอันนั้น
อืม
คนอื่นเขาซื้อให้
เอ้ยแม่นบ่
แม่นว้าวซื้อให้
อ่า
โอ้ผู้บ่าวชื่อให้
เลย
เอ
ไผเด
อเต้อะ
ซื้อให้พี่น้องเอ้ย
มีผู้บ่าวซื้อไว้
พี่ผู้บ่าวชื่อให้ไอ้เธอสิบ่น้อยใจบ่บอกไอ้เธอจะเจือได้
อ้าว พวกเก่าคอยมาหาแม่นสำหรับ
เออเตอะ
เราซื้อให้
อาเทิดแห้งกำลังหิวข้าวอยู่พอดีได้เดี๋ยวนี่
เลยแหละสบายดีป่ะ
อืม
เงินเด้อ
โอ้ย
เงินเด้อ
มาแล้วบ่ได้เงินเด้อมาสั่นลงมาลงมาถ้าอยากได้เงิน
อืม
อ่าเราดีใจขนาดนี้เนาะเอ้ยพ่อไม่ยากเพิ่นแล้วบัดนี้อ่าลงมาลงมาอ้ายอยากเห็นเด้
เสือก็งาม
ทาง FC เจ้าก็อยากเห็นนี่จักสิเป็นอะไรนี่
เก้า เอาพักเบิ่งเงินเขาก่อน
อืมจักสิแบบใดติ
อ้ายรุ่นอยู่อ้ายก็มาส่งกับเอื้อยนี่
รอล่นอยู่เนาะ
ย่าก็กินฮอดแห้งมื้อนี้ฮะจนมา
มาส่องมาจอบเบิ่งแล้ว
หาฮอดบ้าน
ยากครับ
อืมเป็นอะไร
มาเบิ่งให้เห็นกับตาเนาะ
เศร้าแล้วบ่หรือบ่เศร้า เออ
ให้เห็นกับตาเลยนะ
มาเบิ่งกับหูกับตาแล้วเว้า
โอน
สิปากเว้าสิถอดตาเห็นบ่
เราแต้วปุ๊บแล้วก็มาเพิ่งมาเพิ่ง
อันนี้แม่ย่าวะ
ฮ่าแม่ย่าเพิ่นเว้า
สีปากว่า
นั่นแหละ
พี่น้องเอ้ย
ยังมาเท่าตาเห็น
สิปากเว้าบ่ถอดตาเห็น
เราแต้วเราปุ๊บเฮาเราสิอยากเบิ่งกันนะ
ว้าย แต่เก่าจะฆ่าทิ่มมาลีแล้ว
อยากเบิ่งเราถีบเฮาเฮาให้เขาไปเบิ่งแล้วปุ๊บเลยเด้
บ่เป็นตาแหละ
โอ
ปุ๊บเอาเมื่อพระเย้ซูหันเด้อเด้อ
เพิ่นเห็นหนังอย่างบ่ลงมาเดี๋ยวนี้ฮะ
เขินเขินเขินยังเขินอยู่เด้
รีบ
เขินยา
พาเขิน
เขาใส่น้ำได้อยู่หันนะน้ำนะ
ได้ยินแต่เสียงแล้วนี่
ระวังเกาะก้นเด้อ
ให้ก็เลยขี่รถลงเบิ่งเด้อว่าซั่น
หาใบผักโขกสูงแล้วมันจะบ่ได้แข็ง
เอาให้แก่อู้คนนี้นะ
เดี๋ยวมันคนมาหลายก็แค่แล้วเนาะ
ลงมาลงมา
แค่แล้วนอนเนาะ
ลงมาก่อนเออ
เธอนอนคักกะลีพุกเอาโอ
ลงมาก่อนลงมาก่อนสบาย้
ยมันนอนน่ะ
ไปใส่เบิ่ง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 กี่ชี้
มานั่งใกล้กันเบิ่งดู
อย่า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 พี่ซีผู้อยู่ผู้
น่ะขายแล้วบ่ อยู่ใส่
ผู้อยู่ในกระตารถผู้
ในใช้ว่าไปขายกี่ชี้
บริขายคนไปผากไว้ธนาคารแล้วเงินไปให้สี่นะ
นั่น
โอ้
แป้งรถนำ
คือว่าได้โล
กี่ที
ย
หนึ่ง
แข่งโซ่รถนำ
คือว่าในโลนึงสนะ
บอกไปได้ซองโลแล้วไปแข่งโซ่รถนำ
เออ เข่งโชว์รถนำ
โอ้
อืมทีได้รถถีบ
มีหญ้าไม้เห็นกับหูกับตา
ไม่น้อยจัดเป็ดมากับไม่เท่ามื้อนี้เนาะ
เออมาเบิ่งเอาเองแล้วเออ
หอบเป็ดหอบเป็ดมาผ่าก็
เอาเป็ดมาให้
เออเฮาอยู่เลยเลยมันหยาเฮาเราก็ยัง
ไป
พวกเหตุงานเหตุการณ์เนี่ย
เอาเป็ดมากินกับไอ้เถิดตอนน่ะ
หาวิธีเด้คนแพทย์เด้เบาลิชงสิหิวแล้วเด้
เอามาให้แล้ว
แม่น
หิวแล้วข่อยก็
เอาเฮ้ย
โอ้
หิวแล้วพี่น้องเอ้ย
ของเฮา
อยู่คือกัน
เลย หิวถ่ายังบ่ได้กินข้าวเที่ยง
โอน
มากินนำทีมงานมื้อนี้
เบิ่งเบิ่งเออเบิ่งครีมทำเป็นเมื่อเอ้ยสิ
อืม
ได้ดิ
ซื้อท่าหน้าเอ้ยดำนี่
อืม
บ่ให้สิวบ่ให้ฝ่าบ่ให้หน้าบ่ให้ดำ
ลงมา เอาลงมาอ้างเอ้ยมึง
อ่า
นี่
ดูค่ะ
มามานั่งอยู่เตียงมัดสามคนเนี่ยทั้งเอ้ยแหล่นี่
บ้านลุงคู่ก็มีคือกันหายี่ห้อคนละยี่ห้อนะ
อ่า
เอ้ยสิซื้อท่า
ได้ครีมจะซอยพี่น้อง
เอาแล้วใช้ของเฮานะหายเลย
เป็นมาอ้างตะแหละ
เบาลี่กับพ่อแพทย์โฮมเงินกันชื่อได้
อันนี้เด้
เจ้าเฮ้ย
มาเสืองเนาะเมื่อไรอีก
ผู้บ่าวไหนเพิ่นเว้านะ
มา มาว่าเก่าบ่
ผู้บ่าวซื้อให้
ผู้บ่าวเก่าชื่อให้
จักอยู่เฮาเป็ดผู้บอกขึ้นยามใด
ว่าเก่าดีด้านได้
อ้าวเงินคอยให้ห้าสิบนั่นเด้อซะ
อยู่ใช้เงิน
เงินหาชิปนั่นแหละยังเงินหาชิปนั่นแหละ
อ๋อเอาไปภาคบัญชีอย่าเว้านะ
บ่
ผัก
ค่อยๆซื้อให้ ผมเงินกันก็บ่ลีซื้อให้นี่
เจ้าอย่าเว้านะ
ไม่ใช่บัญชีมาให้
หาซิปแล้วท่านได้ซื้อ
อ่า แล้วฝากธนาคารแล้วบ่จ๊ะ
เอาไปผ่านธนาคารเหรอ
อ่าเอามานั่งลงมานั่ง
มาเลยแหละเฮาสิเอาไว้
เออเอ้ยรถ
อย่าเอาเมื่อได้เฮาสิทาให้มันหลอกหน้าเฮานี่เฮาสิหลอกขาบ
ทาง เออเออให้มันขาวมันงามกันเนาะ
อืม
บ่แม่นให้มันเข้าเฮาสิทาหลอกขาบ
แล้วหรอกครับ
ที่หลอกข้าว
ดีขึ้นแล้วไม่เท่าไอ้บานนี่สบายแล้ว
สบายดีมีของผ่านหญ้าอยู่บ่หญ้ามา
เออ
เอาอยากไป
เยี่ยมมายามนี่
ดีก็ดีแล้ว
บ่มีมีแต่น้องไม้เพกอะไรมากินกับเอ้ยแหละ
นี่นี่ นี่ของหญ้าเจ้าเอามาผ่าเจ้าตรงนี้
เบิ่งแหน่หญ้าน่ะ
ยังจีรอบ่
อย่านะ
ได้ทั้งกิโล
หล่อแล้ว
เฮาสิไปฝากแม่ย่าเฮาต่อ
ทั้งหมักเพชรหมักเขือ
เอาเราพูดแต่แต่เศร้าๆงอผ่านเจ้า
เออ
คุดจิรอแล้วมาให้ไปจอบบัง
พอแฟนไปนั่งอยู่ก็ละ
เอ้ย
มะเขือหั่นแหละ
ภาพภาพ
เอาขอบใจแม่ย่าแน่นี่
เขือมันบ่มี
ให้เธอนั่นแหละขอบใจมัน
ครับเขินในหญ้าละลีกพูดพ้น
เขินแม
นี่
่
พูดพี่
ด้วย
แม่น
เออ
ป้า
เรายันเจ้าหายไม่ย่าฉันเราก็ดีใจแล้วไม่ย่ามาหาเจ้าเลย
เอาหมักเพชรหมักเขือเอากิโลมาผัก
มะเขือเฮาสิมาเป็นเอามือหนามือ
นะครับบ่ให้ดอกน้ำมันเราไม่เท่า
ถ้าได้เราปิดมาให้แล้วนี่น้องใบ
มะเขือไปแล้วมันบ่มีมะเขือ
ไม่ใช่มาคือจะปิดมาให้
อยู่นาลุงเงินนะชื่อยังไอเถิดปลูกไว้กับปูเงินนะ
เนี่ยในทงบอกผิด ปลูกในหันแหละมันบ่มีงวกกินแล้ว
สิ้นเฮาประเคิดไปพิมพ์นะเจ้าอยู่ไซอยู่หยา
นี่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 หญ้าจะไปเก็บมาให้แต่ต้นตัว
หมักพริกมะเขือ
เบิ่งมาให้แล้วอะ
จะปลูกไว้นี่ เออ
งัวกินแล้ว
แม่นว่างัวกินเป็นคนอาบะ
ใบมันเลยเขาเรียกงัวแหละงัวลายเลยมันลอยไป
เออก็ ก็มันมันบ่มีผู้กินเนาะเขาเจ้าก็กิน
อ๋อ
ก็เจ้าอีใส่โซ่ไว้บ่สบายนะ
เฮาใส่โซ่ไว้ยามันปก
มันลูกแห่ได้นะมันบ่แม่นโซ่
ไว้ใส่โซ่ไว้
อ้าว รุ่นแห่ไล่เฮาสิใส่บักเถิดถ้ามันดื้อนะ
เพิ่นก็แพงได้รถเนาะ
โอ้ยครีมเขาหนีบบัดเดียว
โอ้ยอย่ามัน
ไปไปไปนั่งน้ำแม่ย่าเจ้าผู้สบาย
ที่ไม่ยังนี่อย่าไปนี่จังไดจังไดทิมแค่วหักน่ะ
เออ
ไปนั่งน้ำแม่ย่าผู้ไอ้สิถามนี่
แม่ย่ามา
ตายแล้ว
มาเยี่ยมมายามมาหาถึงเฮือนเลยมื้อนี้ฮะ ดีใจอยู่บ่มื้อนี้มีแม่ย่ามาหา
เอ๊ะ
เออ ดีใจพี่น้อง
อาหารหน้าใส่กัน
แม่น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 
มายังมาใกล้ๆไหมเนี่ย
คุยกันแต่เรื่องดีๆป่ะ
เป็นเรื่องดีๆบัดนี้
ปะทะกันไม่ง่ายกับลูกไผ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอหัวโลนด้าติดเด้อมือนี้เด้อ
โอเคไปเลย
ติบเข่าวบ่
แสนหนึ่งโลดเจ้าน่ะ
ติบเข่าวบ่
เออ เจ้าบุมีเด้อสิบอกให้ติดเข่าคอยก็ยังบุมี
ติบเข่าวพี่น้อง
ติดเข่ามูลมรดกของคอยยังบุมี
ถามข้าว ถามข้าวอันไม่ลูกไผ่ดูไม่ยากก็ได้
อืม อืม
แม่ย่าถาม
ถามข้าวข้าว
เช่าแล้วบ่ยาแล้วบ่บัดนี้
ถามเลย
โอ้บอเฮายังบ่ทันได้เศร้า
ยังพอได้เช่าอยู่
บอ
เช้าหยังอะนะ
เศร้าเศร้าสุเศร้าเป็นบ้า
เอ่
บ่ได้
อ
อ่า
บ่ได้
เป็น
บ่ได้เป็นละวะ
เป็นบ่ได้เป็น
เสื้อไพ่มาให้
กำลังกินยาอยู่ตอนนี้
เสื้อไอ้บัตรอะ
แม่นโยกสินุ่งอีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
บอเอาได้ไรอ้อยนะคอยเอาให้ส่ส่งโตละสามแสนนะจะมันไปทิมอยู่ใส่
คนละคุยนอนนะ
เอาบาดนี้อย่าให้กันนะบาดนี้เนาะ
เฮา
อย่าผิดกันได้บัดนี้
บอกเฮาบ่ได้ผิดมีแต่บักเถิดแล้วมาผิดเฮาน่ะ ถ้าบักผิดเฮาบัดนี้เฮาไล่นี่บัดนี้น่ะ
อ่า
มันไปอยู่น้ำเฮาได้
นะ
เออ
นี่
แมนแมน
ถ้าว่าผิดเฮาบัดนี้น่ะเฮาไล่เมื่อ แต่ว่าเฮาอยากฆ่าอยากตีคือแม่ว่าไว้ให้ต้มให้แกงนะเฮาบ่ต้มบ่แกงดอก
อืม เนี่ยฮะ โอ
คือ้แม่ว่าใส่เฮานะ
เอาเรื่องเก่าบ่บ่เว้าคืน
เราแพงผัวแล้ว บ่ว่าก็ยา
บ่เฮา
มาซะ
ได้เก่า
เว้าเฮาเว้าด้วยความสัตย์ซื่อหักแม่ย่าเฮาเฮาก็หักแพงคือเก่าแหละ
ย่าย่าเจ้า
เด้
เย
ย่าเจ้าสิ
้
อยากแพงไหมเนี่ย
มากินข้าวนำได้คนสบาย
แม่นเบิดเท่านี้แล้ว
กินห่วมบ่มื้อนี้
อ่า
กินเฮาสิให้หยัง
สบาย
แล้วคือเดือนกับไปยามคือกันจังหน่อยใครเดือนอีกสิให้คอยว่าหักบางสั่งไว้อย่างอีก
สบาย
อ่านสิว่าแม่สิว่าแม่ย่าหาหักสบายได้ปะนี่ค่ะ
อ่า
อื
สบายสบาย
ม
อืม
แม่ย่ามายามถึงบ้านน่ะ ตักน้ำให้แม่ย่ากินแน่
เอานี่เด้น้ำกิโลแรกเฮามาตักได้
โอ้ย ตักให้แม่ย่าแน่
บ่น้ำแข็งเฮาก็ไปซื้อมาแล้วมื้อเช้านี่กิโลเฮาผู้อยู่เฮาคนเราเทิงแล้วเฮาบ่ได้อยากตักให้มึงเถอะแม่เป็นหยังมาเมื่อมาเฮาเดือนซานเด้ซะ
โอ
โอ้ เราคิดแน้วนั้นพี่น้องเอ้ย
เราคิดแนวนั้น
คิดรอบคอบได้
ด้วยความหวังดีเลย
แมนแมนแมน
เราย่านว่าแนวนั้น
พี่น้องเอ้ย
จบอะดี
เราจัก เราก็หักแพงคือเก่าหันแหล้ว
เออ
แม่ผัว
ให้อยู่
นั่ง
กะซับ
น้ำกัน
ลง
สัมภาษณ์แม่
แม่
คือเก่า
ย่า
เฮานี่
หั่นแหล้ว
เฮาก็ได้เด้อเฮาไปเวียกเฮาก่อนเขา
แหล้ว
ไปใช้ในบัดนี้
เรียก
เรียกใช้อีกบาทเลย
ฮ้อนบ่
ไปหาป้าก่อน
อ้าว
อ้าว
อ่า
บ่พาไปบ่พาไป
พอพอไป
แม่ย่าเอ้ยเล่ไอ้น้อยมาเยี่ยมมา
เพื่อเราสิได้
บอไอ้น้อยกับไอ้ไอ้น้อยกับเฮาสิให้ยังน้อยไอ้น้อยอันนั้นใส่ไอ้น้อยเลยผู้
ยาม มื้อหน้าแล้วเพิ่นบ่มาไหนจะไปฟ้ามาเล่นแล้วบัด
แม่พระเยซูเฮาก็เป็นลูกพระ
มาบอก
ไป
เยซูคือกันเนาะเอ้ยแหละ
มือมามือเดียวนี่แหล้ว
สิเกี่ยวกันยัง
มาจอด มาเบิ่งสถานการณ์เนาะ
เฮาเป็นลูกพระเยซูเฮา
เอา
กันว่าเขาเอ้ยแหละเลือดร้อนนะให้
แต่ว่าก็ดีขึ้นหลายแล้วแหละ
ไปให้แม่อยู่โรงพุ่ง
เอ้า
เข้าใจ
ไปใส่แล้วเนาะ
ฮ่าตัวพี่น้องเลย
แล้วว่า ที่เจ้าอยู่นะฮ้อน
ใคร
ใครกลัวเก่าอยู่บ่
พี่ภาษาที่เจ้านะฮ้อนแล้วไปไปหาพี่ภาษาภาค
เลย
หรือว่าจังใด
ใต้
บ่
กลับมาให้คอยไปพูดไง
ใครแล้วก็ใคร
จาก
ใครขึ้นกว่าเก่าบัดนี้พี่น้อง
เออ
คอยไม่ได้ให้คนผู้ยังมาทันได้ตายคอยให้คนผู้ตายแล้วนะเขาพูดจักควรเขาไปให้ให้คนผู้ยังมาทันได้ตายนะให้เขาตายหมดนะมีบ้าเท่านั้น
ใคร
เอาคือสิโพสต์ไปยังไงแหละสบายนี่
อันนี้นะ
ขี่ไปเลย
คอยอีโต้ละสีไปได้ยังไง
รู้จักอีต้นรถถีบเลย
ทางงามเนาะพี่น้อง เนาะ
โอ้
ตอนน่ะ
เป็นรถที่
เอาไว้เอาไว้เด้อเดี๋ยวคอยสิไปเอาแห่พอคอยสานไว้
ที่ใส่น้องมี
นั่นไหน
พอคอยสานคายแห่
มีน้ำมีวนถึงแล้ว
ว่าแล้วบ้านในพ่อกันแล้วเนาะเป็นได้ได้เห็นที่ดินดอนดอนหญ้าสมควรอยู่วัดว่า
เออ เออมาเบิ่งแล้วว่าใครแล้วก็ใคร
ไปแจ้เฮือนเขาเด้อ
ว่า
ไอ้ายอย่าลืมเด้อได้ลูกแม่มันนั่นดิเอาให้เอา
คำบ่ไปคือเก่า
น้ำเออนั่นธงไอแพดในธงไอแพด
ไปเด้อ ให้เอาไปแม่แจ้มานะบอก
เดี๋ยวไอ้มา
แม่ก็เจ
ลูกมันหายหมดสบายดีเลยแหละ
มามาแต่เฮิง
อ้าวกอด
อืม ถ้ากันตื่นเลย
มาถึงปานนี้หาก
กอดกอด
มาแต่เฮิงหา
สิสบาย
กอด
ก็สิ
ดี
กอดไม่ได้
สบายดี
เพิ่นยังเคินนั่น
ยังเขินทำโตบ่ถึงได้
เออ
บอก
ได้
เคินแม่ย่า
แม่ตรงมาเถอะ
แม่น
ไอ้เทิดก็ตื่นเต้นจนบ่ปาก
นี่นี่ ย่างห้วนอยู่เด้
นอนในคืนน่ะเนาะ
ปัญหาแนวสิมาให้หญ้าได้ฮะ
ทำโตบ่ถึง
เบิ้งมูลไอ้เถิดนี่นะเราไม่ได้ยักโซ่ดอกมูลเรานี่เราไปเสื่องเราไปย่างนี่
นอน อ่า อืม
เรามา
ไปใช้มูลเราน่ะ
น้ำต๊อกเล่าเรามานะ
อืม
โมน
สเต็ปปูลู
ยาย
สเต็ปปูรู
อืม
มูนแล้วนะสเต็ปปูรูว่าซั่น
แม่น
อันนี้นัวเนาะเห็ดหัวแล้วก็สบายแหละ
แม่เห็นหัวแล้วก็สบายแล้ว
อย่าลิ้นน้ำยาเขาได้เถอะจะหูจักว่าน้ำยานี่หูจักว่าให้หน่อย
สบาย
น้ำยาอีหยังน่ะ
น้ำยาดีเป็นหม้อ
อ้าว
เอ้าว่าไปบัดนี้
สั่งว่า
แม่น เจ้าจะสีดเจ้ายายาดีวอนี่ยาดีวอ
อืม
อย่าดีบ่
อย่าลิ้นนะอย่ากินนะเป็นบ้านะกินได้เป็นบ้ากินได้นะ
ไอ้บอสเฮ็ดกินนี่เด้อเจ้านะ
คิดอะไรจากได้บ้าแล้วก็ล่ะ
เฮ็ดกินแบบใด
ลาบงัวโอ้ยบ่แม่น ลาบเป็ด
อืม
หลับไปจะใครไปดึงเอาอันนั้นทางยาเอาในนี้มาเห็นอะไรเออจะเห็นบ่
อืม
ดีใจเนาะ
ซอยเอา
ทางแม่ย่ากะที่ว่าเห็นลูกไผ่
เออดีใจแล้วได้ บัดอยู่บัดเช่าแล้วเอาแหละ
เบิ่งเอาสิขึ้นไปเอาก่อน
อาการดีขึ้นหลายพี่น้องเลยผู้จัก
หลายและไข่และคำบอกไปอันเห็ดน้ำมันเก่านั่นไข่
ใครหลายเนาะ
ให้แม่ขึ้นแน่เดือนแม่เด้อเด้ออย่าให้เรานั่งอยู่เตีอยากได้
เออ คำบอกไปคือเก่า
โอ้อยากเชิญแม่ย่าขึ้นเฮือนว่าว่ะ
อยากให้แม่ย่าขึ้นนั่งอยู่เทิงน้ำ
เอา
นี่ของเฮานะ
อยากให้นั่งอยู่แต่ลุ่มร้ายว่าสันเอ้อผู้จักความพี่น้อง
นี่ ยัง
เออ
สูบนี่ มาพร้อมรถที่
คันบ่เฮ็ดนั่นเนาะ
เบิ่งเติบอะไรนี่จะกักจักใส่แน่ประเทศกินแน่ผู้
คันมันนั่นเข้าเท่านั้นแหละสร้างอะไร
ดีใจ
แม่น
ยา
บ่เลย
บ่เกิดแต่เกิดเอ้ยจะซื้อให้
เปื้อนแม่
ดีใจอยู่
บ่อยนะ
เลยก็
เนาะ
อืม
เอื้อยเฮาเอาไว้
แต่เก่าน่ะจุเฮาเอาเงินให้แล้วว่าว่าไปซื้อยาสูบก็ได้ยาสูบแล้วก็น้ำก้อนมาได้
ขาดเรายังเอาไว้
อืม
เฮาเอฟซีเฮา
เงินน่ะ
เออ เขาบอกไปทางนั้นเขาไปอยากให้มาวนดอกบักอันนั้นนะ
ใจเพิ่นละบ่
แม่น
บักตองดอกเขาอยากมาสอบ
เอฟซีเป็นลูกน้องเฮาไม่ใช่ดีๆเป็นแม่เฮาขาดเงินมาให้
โอ้เอฟซีนี่เป็นลูกน้องเป็นลูกน้องได้แม่
เออ
เขาไปอยากให้มันมาซออันนั้นนะมันมันยังดอก
ได้แล้วอะ เลย
อะไรยังมากระสบยังนะ
โอ้หากะขี่นี่ทันทีแม่
มันสิเข้ากันนะ
เพิ่นได้บางสูบใหม่ยังบ่ได้สูบจักเทื่อ
เต้นเนาะ ได้รถ
อืม
อยากลองสูบ
อ่า
เอาหักแรกของปลอมนี่
ไปพี่น้อง
หักแบบของปลอม
แถวทางปลอมนี่หักแรก
ตอนนี้แหละสิแลนๆมาลงพุงมาหลินไม้พุ่นเนาะ
เลย
งั้นบอกก็ได้
อย่าว่าวนะ
อย่าว่าหน้าเราชักทันใด
เมื่อดังต้นน้ำมันไกล
ไผสิดุมาส่ง
เขามีรถถีบรถจักรยานเขาแต่งใส่จะฮู้ปะเขาแต่งใส่จักรปัญญาอยู่นั่นที่เขาบินเอาเลยรถนี่นะ
อืม
แม่ได้ซอยตัว
เออเขาไปเอานั่นยายปั่นอยู่นั่นนี่
อืม
ว่าเขารถถีบห้าแถวอีก
พอพอบัด
บ่เทิดปากบ่ได้หัวยุ่ม
ไม่ใช่แหละอันนี้น่ะพาอัดมันนี่บ่มีเนาะ
อ้าว
หัวปิด
อย่ามันออกมันบ่ออก
ไฟออกแล้วลืมบ่
ล่าสุด สดๆร้อนๆแม่ย่ามาถึง
บ่บ่บ่
อืม
บ้านนางใบแล้ว
พอไปได้มาเบิ่งใส่ไก่มัน
จะมันเอา
เก็บเอานั่นเนาะ
หิวจนบ่อยากแล้วได้บอกคำไพเลยหิวจนบ่อยากเข่าแล้ว
เป็น เพราะว่ามันเลยเวลาบ่
มันเลยแหละมันเลย
อ่า
เข้า
อืม
บอกเขาไฟคือตัวบอกไฟนะ
ก้อยในหนึ่งไว้บ่เห็นบ่
มาเลยไปล่างถ้วยบ่เฮ้ย
บ่บ่บ่ได้อยากล่าง
บ่แล้วปิ้งสิ้นถ่าเด้บ่ได้ลายนึงเพราะว่ามาปะ
เอาเราก็มีอยู่สีหมู
เพิ่นเมื่อบ้านมื้อนั้นเนาะเฮ้ย
เก็บให้แม่อีแม่เมื่อน้ำเด้อตัว่ไหนเด้อ
บ เพราะว่า
เด้อบอกกับไผเด้อ
ทางอันเอื้อแหล่เพิ่นมาเขาหัก แต่ว่าก็บ่ได้เว้านำเพิ่นว่าจะมาแวะกินข้าวอยู่หั่นดอกบ่แอนเพิ่นชวนเมื่อ
มาสิแวะว่ะ
มาแล้วก็พากันซึ่งอยู่หั่นโดนเติบแล้วก็เพิ่นว่าไปเมื่อบ่แอนเพิ่นเมื่อเฮือน แต่ว่าข่อยน่ะมาหาสบายมื้อนั้นหั่นนะ
ได้บ่สบาย
ได้ได้
แข็งแล้วก็ตีแตก
กับมันบ่แอนเพิ่นเกรงใจเจ้า เพิ่นว่าเกรงใจเกรงใจบ่น้อยครับมัน
เฮากันเฮา
เอื้อแหล่เพิ่นว่ามาไปเมื่อเพิ่นว่า
เฮาก็ให้กลัวว่าจะไปอยู่ในไสเฮิง
แต่ละทีบแล้วสบายแหละไปหันมานี่
แท้ ให้
บ่เพราะว่าเรา
มาโชว์คอยฮอดฮอด
ออกออกออกมาเมื่อนั่นนะ
อันนั้นจะคำจะขาย
พอออกมาล้างคิดว่าเจ้าสิเลนมาหาไม่เฒ่าเลย
การทำการขายแล้วบ่มี
แล่นมาหาเพิ่นเพิ่นบ่อยู่เพิ่นอยู่เฮือนเฮาแหละบ่ฮู้
ไปจูบบัดนี้เถอะ
เฮือนเพิ่นอยู่นะ
ทีนี้เลยเลยเนี่ย
ล้นเลย
คือบ่เอากระซ้ำเลย
เอามันนั่นล่ะ
คันมีพวกเขาไปเถอะเขาอยู่ได้บ่นะ
ไปล่างถ้วยนี่วะ
เขาก็ให้มาแล้วเป็ดมานะ
ไล่แล้ว
ล่าสุด
แล้วเรา
สดๆร้อนๆแม่ย่า
ม่วนได้
เอามาให้เป็ดนั่น
มาถึงบ้าน นางใบแล้ว
ว่าเจ้าว่าข่อยได้เดี๋ยวนี้ไอ้เทิดไอ้เทิดอะ
สิเจ้าเทศเรื่องเลือดแตงเป็ดเนาะคอยไม่ได้กินเลือด มื้อนี้นะคอยกระลำเลือด
พี่น้องเอ้ย
อาการดีขึ้นหลายมื้อนี้ฮะทั้งแม่ย่าก็
คือมาให้แม่กินน้ำเพื่อขนมนี่นะ
มาให้กำลังใจ
หลายแล้วคันบอลนี่
เอาลงมาให้แม่ย่ากินแน่สบาย
เราจะควมเลยพี่น้องเอ้ย
เอามาต้อนแม่ย่าแน่ขนมเจะได้ฮะ
ไม่หยาเรา
ล้างถ้วยเลยเฮ้ย
โอ้ยสิล่างก็ล่างแล้วนะสไลด์ก็มีอยู่ในอันนั้นนะสบู่นะในกระตาสบู่นะไม่เห็นหรอก
เรายังเอาขนมมาให้แม่ย่าอยู่
ใครเก่าๆเนาะ ไม่เท่าเนาะ
เออไข่และคันนั้น
ใครหลายเนาะ
เออคันบ่ไปทางไข่
ใครหลาย
เขาว่าเฉพาะอยู่ซื่อๆกินแต่เขาวของกินน่ะบ่เป็นหยัง เขาไปเข้าอันหมู่แล้วแล้วเลยแหละ
คนคือเฮานะบ่เคยเข้าหมู่จะเถื่อดอกเฮาบ่เคยกินพอดกินกระท่อมกินข้าวเดือนดอก
เขาไปเข้าหมู่เข้าตัวนี้แหละหมดแล้ว
ให้ตัดใส่สากตรงนี้บ่เถิดฮะ
ระหว่างลูกไผ่กับลูกชายนี่ เป็นห่วงลูกไผ่บ่หรือเป็นห่วงลูกชายหลายกว่าที่ญาติไป
ลูกชายแน่ลูกไผ่แน่คันว่าดีแล้วก็ดี ลูกไผ่ก็ได้
แต่ว่าอัน
คันว่าเช่าแล้วก็สบาย
ทั้งแม่ย่านี่ เราเป็นห่วงลูกชายเราเนาะหลายกว่าเฮาว่ะ
ได้อยู่ดีแล้วก็สบาย
ไปทางใดนี่ให้ไปน้ำเราว่ะ
แห้ง
ว้าวไปแนวนั้น
ไปทางไหนก็ให้ไปนำกัน
แล้วลายมันก็ทำกันแล้วไข่
หาอยู่หากินหาเบ็ดหาก้างให้ไป
เช้า
บ่
นำกันนั่นแหละ
เราว่ามื้อนั้นน่ะ
ไม่อยากให้ทิม
เราอันขี้บาปลูกไผ่เราเมื่อนหาน้ำบ่เทิดน่ะ
เอาหมดเธอเอ้ยเธอเอ้ยขับบ้านขับเมือง
เราก็บ่ได้บอก
ไปหาเลาะหาบักเถอะ
เราก็เพลงคือกันนั่นแหล้ว
ว่าไปหาเห็ดหาอยู่ไสเห็ดนั่นว่ะ
อย่าไปทิ้งมีดเขาได้
เสียเอาไป
อืม
มีดอันนี้ได้ไปตัดใส่แฮลูกนะ
นำก็บ่เอาไปอยู่ว่ะ
เป็นห่วงเบิดทั้งสองพี่น้อง
เอาขนมนี่
ห่านดี
ได้ขนมมาให้ย่าบาดนี้ฮะ
น่า เอาขนมมากิน
ขนมเฮาซื้ออันนี้ยาเมาเด้อใครอยากสูบก็สูบไปสูบยาเมา
โอ้
จบดีแท้นี่ฮะ
เราจะควมใจ สบายนี่
เอาขนมมาให้ไว้ว่าดิ
บ่ได้เคี่ยวหมากก็เคี่ยวอันได้นะหมาก
ไอ้ใช่ไอ้แหล่จะได้คือบ่ให้ไอ้แหล่
อ๋อ
เอ้ยแหละจะเคี่ยวหมากบ่อันได้หมากคู่ครบเฮาเอาไว้
จะได้
แถวสีดำ
เดี๋ยวมา
อืม
ใช้กระซ้ำ
ตา
ไม่เอ้ยไว้ไอ้ที่ล่างพัก
อืม
จะซองเบิ่งเห็นบ้านนี่นี่นะ
เห็นยัง
ตัวแม่นี่
ใส่ขนมมาให้ย่ากินน้ำ
อยู่ไหนนี่
รถตัวแม่หรือตัวผู้รถเจ้าเด้ฮะ
อืม
ตัวแม่ตัวผู้บ่มี
อืม
อันเธอพูดละอ้ายก็ดีใจดำแท้กับเอื้อยนี่เห็นเจ้า
ได้รถตัวแม่ได้รถตัวผู้
เออ
ในเพื่อนในซ่านเลยสบาย
ก็ดีแหล้วมีรถมีร่างขี่เนาะ
เจ้าขี่รถรวยกว่าเฮาแล้วว่าเฮารวยข้างในเอื่อยเฮาดิ
บ่แม่น้องรวยแล้วประสบผลสำเร็จ
เอาเอ้ย นี่ทางยานี่ทางนี่กระเพาะนี่ทางอยากมากิน
มีรถมีร่างขี่สบายแหละก็อย่าคำอย่าคายมัน
ไปโรงหมอมื้อนั้นเด้
ฉันจะเอาให้แม่จะกินจะกินนี่นะ
ไปทางใดมักก็ง่ายตัวเอง สบายตัวเอง เข้าบ้านเข้าเมือง
บ่มีแต่อยากเพื่อนอยาวัง
อืม
อยากไปซื้อบักผิดไปแดกไปนอกก็ง่าย
จะบ่ฮู้ดอกอยู่บ้านเขาบ่
อืมบ่
แน่มันแล้ว
ง่ายสบาย
อืมสบาย
นี่มากระบิ่นแทงหัวคอยมือน่ะเอ้ามากระบิ่น
เรื่องยังสบาย
อ่าเขาเจ้าก็ได้
แทงหัวคอยมาที่หัวลง
มันแท้เถิด เฮ็ดอะไรนี่เฮ็ดได้กินนี่มันแท้
ข้าเจ้าก็ชื่อให้อีก
ไปซื้อขันจ้องมา
เฮ็ดได้กินเนาะ
อือฮึ
นี่นะมาหาแมนพวกเก่าเฮาเอาให้
อืม
เดี๋ยวแปลงกินบ่
ยังย่องอยู่คนกล้องที่ไพ่เก่าคนนะ
ไหนน่ะเจ้าเฮ็ดเป็นใช่บ่ เป็นใช่บ่
เจ้าอยากต้มแล้วก็สิต้ม
ยังบ่ลืมอยู่
มันกล้ามแล้วมันละเลือดอะ
เก็บใส่
เป็นไข่แล้วยังบ่ได้กินข้าวเพลนแม่นบ่
บอกไปกินแล้วก็กิน อันเพื่อนในเฮือนชายต่อกินนั่น
ตื่นแต่บนเธอกิน ไป
ไปกินรอยพี่อะซ้ำเออ
นอนที่อ่ะ
เจ้าสิกินบ่ขนมเอ้ยสิไปเอามาให้
แต่เจ้า
บอกเอา
อืม
เป็นอยู่แล้วแต่เจ้าเนี่ยมันบอกกล้ามไปเอาเทื่อใดกล้าม
เอาไว้เรา ไปเอาแล้วมาค่อย
สาธุเปิด
กู้เทื่อ
ฮะ
ภาพขึ้นกันละตอนนี้กำลัง
เอาบ่เจ้า
จ้า
เฮ็ดกิน
จัดการให้เด้อเจ้าให้ไทยเด้อ
กำลังเผาเป็ด
ได้ได้ได้
เจ้าผู้เฮ็ดเป็น
เดี๋ยวจัดการเอง
แล้วยาเสพยาที่เจ้านั่นนะ
ให้คอยเฮ็ดมาได้
ลาบเฮ็ดเลือดแปลงกินก็ได้
เอาไปหายา
เลือดแปลงแล้วเนาะไอ้เทิด
เพราะว่าเลือด
สดเนาะ
อืมผมเคยเห็น
เลือดเราเอาแล้วมันบ่แข็งเด้แต่เก่า
เอาแมวเมื่อน่ะทางอยู่ว่าใส่ขี้ดินนั่น
ฮะ
เอาแมวเมื่อทางอยู่ว่าใส่ขี้ดินน่ะ
แมวใครนะ
เออ
ทั้งไปดินมาได้
เอาแมวเมื่อนั่นแมวน้อย
บ่ได้ทั้งใช่แล้ว
อ้าวก็เรียกว่าเมื่อละกันนี่เด้อขี่อยู่นี่เด้อเหี่ยวอยู่นี่อย่าขึ้นถึงเงินถึงซัน
ยังไงนี่นะ
มันก็ขี่อยู่หุ่นแหละมันไม่ขี่ใช้พาใช้แพ้แล้วบัด
เอาวัดนั่นบ่เลยนะคอยบ่ได้ทั้ง
เออ
เข้านะเนี่ย
เมื่อทั้งยังได้อยู่บ่
ไม่ได้คือมาได้
อ้าว
ได้
เมื่อทั้งไม่ได้บ่
ได้เมื่อละก็เอาก้นมาถูถูใส่ขี้ดิน
โอ้เพราะว่าเมื่อน่ะ
ขี่อยู่นี่เหี่ยวอยู่นี่
คอย เมื่อก็ปล่อยแล้วแล้วเนาะเมื่อก็ปล่อยมันก็อยู่ในเฮือนแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
ต้องเห็นวาดกับกล
นะ
มันก็อยู่เออบริก้นแก้ก้นมัน
บัดนี้หาเนาะ อืม
เธอกินน้ำมาตีนยาคูนี่
ขี่ใช้พาใช้แพ้
บ่ฮู้ได้เนี่ยหากันได้ยินบัดนี้แล้ว
เออใช้คอยเลี้ยงแมวนั่นน่ะแล้ว
นี่ตีนยาคูนี่
โอ
หมา
ตีนยา
้
นี่
คูกินแล้วมีบุญไหนบอกให้
ใครแล้ว
ว่ามาแต่วัดป่าตีนยาคู
เดี๋ยวเลย
ล้างลูก
เฮ้ยเอาให้บ่บอส
เสียเสียเลือดแปลงบ่หรือว่าเสียต้มนี่บ่เทิด
ด้วยคำไพ่ก็แล้วก็
จะค่อยสู้ปะยามาแต่ประเทศนอกนี่
ฮะ ขนมไผ่
บ่
ใจดีอลิ
เคยสู้ปะ
อืม
จุ
เคยสู้นะบ่
เจ้าสิกินบ่ขนมเนี่ย
เอ้า
อ๋อได้มาจากทางใดน่ะ
เดี๋ยวเก็บมาแท้
เก็บเอาอะ
อ๋อกินกินเลยเด็ก
แม่พระเยซูพิมพ์ลงมาให้
กินแล้วบ่
นี่ได้นั่นนี่
ไม่ได้ยาก
ขอบใจเด้อ
เออ ลูกไผ่บ่ลงมาให้นะ
น้อง
เออแน่
ได้ขนมมาต้อน
ฮะ
นั่นในรถกะ
เออกินนะตี
ทีมงานพี่น้องเลย
เช้าแหล่ซื้อกับพากันกินมาลำทาง
ไปไปพูดกัน ให้แม่ตั้งให้แม่กินแกง
เออ
เอ
เออ
อหั่น
เราเคยกินบ่
เช้าแหล่ซื้อก็
นี่
แกงยังน่ะ
กิน
ไผ่
แกงเผือกไอ้หน่อยเคย
กิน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 
เดี๋ยวแกเลย
กินบ่
กินขนมมะไผ่มะผากมะอันนี้ฮะ
เอามามาให้
โอ้ยกินโลดบ่เบื่อดอก
กินน้ำกัน กินน้ำกัน
มีพลังพร้อม
เอาแนวมาใช่หน่อยวะ
คอยนี่เคยแกงขีดของประเพณีมาแต่เหนือคุณพาแกงมือเช้านี่นะ
บักหลายตรงนี้แพง
อืม
บ่แม่นนาท้องใต้ได้คอยนะคนนาท้องเนื้อผู้
เอาไพ่เอากินน้ำค่อยนะ เอาไฟนะ
เอาเฮาเฮาตัวไอ้เฮอ
นี่ยังคอยได้อยู่นี่
เอากินเลยนะค่อยกินบ่เบิดแล้ว
ซื้อว่าเฮาอยู่นาท้องใต้นะ
มันหลายคนบ่
บ้านพ่อเฮาอยู่นาท้องเนื้อผู้
ว่าโอกินบ่เบิดพอน้องแพทย์
เอ้ยแหละ
มันกินบ่เบิด
เฮาตัวเจ้าเด้อเฮาขอโทษเด้อบ้านพ่อเฮาอยู่บ้านนาท้องเนื้อพุ่นแล้วก็บ้านแม่เฮาอยู่นาท้องใต้
ใจมันเลย
จักบ่
เดี๋ยวนี้หน่อยแล้วข้างหน้าแล้ว
เอ้ย
อืม
มีเวลามีเวลาแล้ว
ใครแล้วว่าบ่ไปมัน
ไอ้เทิดเผา
คอยพา
ตัวนี้
แล้วแล้วตัว
จะไป
ใคร
หนึ่งฮะ
เที่ยววัดวัดป่าเอ้ยวัดผัก
ว่าใครเขาบ่ไปมันตัวน่ะ
วัดผักโพด
มันอยู่แล้วใคร
เอาให้เอายังซอยนะมีดวงเดียวน้อยๆนี่
ยันสวัสดิ์เนาะยันวัด
ผ้าผ้าผ้าดิ
ตรงเนี้ย
นี่นี่บอกว่า
เอ้ยจะยันยาคู่มักหยอก
อุ้ย
ผลแล้ว
เอ้ยแหละ
ต้องมีผู้ผลกันได้
แหละแหละยันดาบเนาะเอ้ยแหละ
หาหินเนี่ย
มาถือดิเขาจะขึ้นเอาท่านนี่
ไอ้เทิดผล.